สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมานำเว็บไซต์ทำแบบสอบถามนะชื่อว่า Rakuten Insight นะครับ ในส่วนของการสมัครเนี่ยตัวนี้ได้ทั้ง Gmail แล้วก็ Facebook นะครับ อ่ะก็ใครที่จะสมัครเนี่ยก็เข้ามาใน Sign up นะครับ มันก็จะมีให้กรอกอะไรนี่แหละผมก็ลืมละ อันนี้ผมเล่นมานานพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมขอเข้าข้ามเข้าระบบเลยดีกว่านะ เข้าระบบนะครับผมก็จะเข้าสู่ระบบเลย โอเคผมใช้ Gmail ผมเลย ก็จะค้างนิดนึงนะครับ สำหรับตัวนี้แอปแบบสอบถามเนี่ยก็มาถือว่าค่อนข้างบ่อยนะ แต่มัน ยังไงอะ หนึ่งหนึ่งแบบสอบถามก็ประมาณหนึ่งบาทนะครับ ต่ำๆเนี่ยก็หนึ่งบาทนะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ได้หนึ่งบาทนั่นแหละแต่บางอันก็ได้ยี่สิบคะแนนนะครับยี่สิบคะแนนก็เท่ากับหนึ่งบาทนะเดี๋ยวผมขอทำแบบสอบถามเลยดีกว่าฮะ อันดับแรกเนี่ย คนที่เล่นใหม่ๆเนี่ยก็พยายามตั้งค่านะครับเนี่ย ตั้งค่าบัญชีอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับเพื่อ แบบสอบถามเนี่ยมันจะได้เข้าบ่อยนะ เดี๋ยวผมเข้าทำแบบสอบถามเลยดีกว่า เริ่มแบบสอบถามนะครับส่งข้อมูล ปึ๊บ อันนี้เขาก็ถามนะผมก็ โสดนะครับ การศึกษา ตัวนี้ผมขอไม่ต่อเอาเป็นต่ำสุดแล้วกันนะ ก็เอาไปต่ำไว้ก่อน สถานะการทำงานก็ตอนนี้ไม่ทำงานนะครับ โอเคก็ได้มาแล้วนะหนึ่งคะแนนนะจากแปดสิบสี่เป็นแปดสิบห้าแค่นี้นะครับแป๊บเดียวเสร็จละ ในส่วนของการแลกนะครับ การแลกการแลก การแลกคะแนนนะครับตัวนี้แลกได้ทั้ง PayPal แล้วก็ในส่วนของ Wallet นะครับก็แล้วแต่ที่เราจะถนัดเลยนะ อ่ะอันนี้มันจะส่ง ภายในสองสัปดาห์นะครับ PayPal เท่าไหร่หนึ่งสัปดาห์นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในการส่งเรามีบัตรกำนัลเป็น Tesco Lotus นะ แล้วก็บัตร เอ้ยเป็นเติมเงินบัตรคอนะ เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ การแลกก็ใช้หนึ่งร้อยคะแนนนะเดี๋ยวผมขอลองเข้าดูก่อน อันนี้ไม่พอนะ เรามีแค่ แปดสิบห้า point นะครับก็คือแปดสิบห้าคะแนนต้องใช้หนึ่งร้อยคะแนนนะครับขั้นต่ำเลย นี่ แต่ว่าในส่วนของ อ่า To Move นะครับก็มันขั้นต่ำมันที่เก้าสิบนะครับแล้วก็ สะสมได้ก็ แลกได้เลยนะในส่วนของตัวนี้อันนี้ใช้เวลาสองสัปดาห์นะครับรู้สึกว่าจะมีการอัปเดตใหม่นะ อืม ก็ถือว่าเร็วขึ้นครับสองสัปดาห์นะครับ PayPal ในทุกสัปดาห์นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่อย่างอื่น แบบสอบถาม ประวัติรับคะแนนนะครับ อันนี้ประวัติแรกผมน่าจะแลกประมาณครั้งเดียวมั้ง ก็คือไม่ได้เล่นนานนะ อ้าวหายไปไหนเนี่ย แต่ว่าผมเคยแลกนะครับ อ่ะอยู่ไหนเนี่ย หรือว่ามันนานแล้วมันมันมันไม่มีให้เห็นเหรอ อ่ะแลกคะแนนสะสม เฮ้ย อ่ะไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้สามารถ อ่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ มันไม่มีเชิญเพื่อนนะ ตัวนี้ก็เข้าได้เลยนะครับ แล้วก็ทำแบบสอบถามมันจะมีให้ใส่รหัส อ่ะใส่รหัสมันจะมีมีสัญลักษณ์ ตัวเลขแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ต้องมีสามตัวนี้นะ เท่าที่จำได้นะครับอ่ะในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ